วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดป้ายชื่อ อุโบสถกลางน้ำทศมราชบพิตรปุณฑริกาคารสีมา ณ วัดเกาะแก้ว จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนาม พร้อมอัญเชิญพระปรมาภิไธย วปรขึ้นประดิษฐาน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังวัดป่านาโศกฮัง เพื่อทรงถวายพระพุทธนวราชบพิตรแด่พระราชญาณวัชรชิโนภาส โดยพระพุทธรูปองค์นี้เป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธศาสนา และพระมหากรุณาธิคุณในรัชกาลที่ สิบ ในโอกาสนี้ยังได้ทอดพระเนตรนิทรรศการธรรมนาวาวัง และทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่ทรงแสดงถึงพระเมตตาและพระราชศรัทธาอย่างยิ่งยวด